รู้หรือไม่คนไทยสมัยนี้เขานิยมทำอาชีพอะไร
เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ แล้วก็มีหน้าร้านด้วยค่ะค่ะ
เป็นแม่ค้าออนไลน์ขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพของผู้หญิงค่ะ
เป็นเอเจนต์ขายออนไลน์ครับ
รับราชการครับ แล้วก็มีขายของออนไลน์ครับ
ปัจจุบันคนไทยมียอดสั่งซื้อสินค้าออนไลน์สูงขึ้นเป็นอันดับสามของโลก จึงทำให้อาชีพอิสระในการขายของออนไลน์กลายเป็นอันดับหนึ่งของอาชีพยอดนิยมที่ทำรายได้สูงสุดในตอนนี้
ขายออนไลน์มาประมาณหนึ่งปีแล้วค่ะ
ขายของออนไลน์มา เจ็ดแปด ปีแล้วค่ะ
ประมาณ สาม ปีครับ
ทำมาเจ็ดปีแล้วครับ
แล้วปัญหาของการขายของออนไลน์เขาต้องเจออะไรกันบ้าง
ปัญหาที่รู้สึกว่าไม่ work ก็คือต้องเสียเวลาแพ็คของค่ะ ขายดีก็จริงแต่ว่าเวลาเราแพ็คของมันใช้เวลานานมากค่ะ แพ็คของส่งของมันมีหลายขั้นตอนกว่าจะขายจบ บางทีก็แบบว่าต้องเสียเวลาทั้งวันเพื่อที่จะมารอต่อคิวค่ะ
มีค่ะพี่อย่างแรกเลยคือราคาโดนตัดกันเองค่ะ ทำใจทำใจอย่างเดียวเลย
พี่ถึงต้องสต็อกของทีนึงเป็นหลักล้าน มีบัตรขีดกี่ใบนี่เอามาใช้หมดเลยเครียดกับเรื่องเงิน
เอ่อไม่มีความรู้ในเรื่องการทำออนไลน์แบบมืออาชีพครับ
ต้องเริ่มต้นอย่างไรถ้าอยากทำธุรกิจออนไลน์ เรามาดูเจ็ดข้อมูลสำคัญในการทำธุรกิจออนไลน์ให้คุณค้าขายได้ง่ายขึ้น
สวัสดีครับผมเคนโดเกรียงไกรมาศพจนสุนทร วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับธุรกิจออนไลน์โมเดลต้นแบบสินค้าดีระบบดี และถูกต้องตามกฎหมายกับบริษัทซึ่งเป็นโมเดลต้นแบบของธุรกิจออนไลน์ นั่นก็คือ The Icon Group ครับ พร้อมกับ เจ็ด ข้อมูลพื้นฐานของการทำธุรกิจออนไลน์ ข้อแรกนะครับ การทำธุรกิจออนไลน์นั้นต้องจดทะเบียนให้ถูกต้องกับสคบกับการตลาดแบบตรง การตลาดแบบตรงคืออะไรครับ ก็คือการค้าขายถึงผู้บริโภคโดยตรงครับไม่ว่าจะเป็นการค้าขายผ่านทางโทรทัศน์ วิทยุ หรือว่าทางออนไลน์ครับ ข้อที่สองนะครับสินค้าที่จะจำหน่ายทางออนไลน์นั้นต้องจดทะเบียนให้ถูกต้องกับทางอย.ถ้าเกิดว่าเป็นของกินเป็นอาหารเสริมจะได้เลขอย.ถ้าเป็นเครื่องสำอางจะได้เลขจดแจ้ง คุณสามารถเช็คได้ที่เว็บไซต์ของอย.พิมพ์เข้าไปคีย์เข้าไปได้เลยนะครับ ชื่อของผลิตภัณฑ์และเลขต้องตรงกันครับ ข้อสามครับ การทำธุรกิจออนไลน์ต้องไปจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับ และเว็บไซต์ต้องเป็นเว็บไซต์ที่สามารถเช็คยอดขายได้ตลอดเวลาต้องเช็คเรื่องของภาษีได้อย่างถูกต้องและโปร่งใส และข้อสี่นะครับ บริษัทนั้นๆต้องมีระบบ Fulfillment Dropship คืออะไรครับปัญหาของการทำธุรกิจออนไลน์หลายครั้งที่ไปต่อไม่ได้ นั่นก็คือต้องมาแพ็คของและส่งของ ถ้าเกิดจะทำธุรกิจออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จ ต้องมีระบบนี้เข้ามาดูแลนักธุรกิจครับ ข้อห้าครับ ปัญหาของการค้าขายออนไลน์ก็คือการ pre-order ให้ตัวแทนนั้นลงเงินและสต็อกสินค้ามากๆทำให้ไม่สามารถค้าขายได้ทำให้เกิดการขาดทุนและเบื่อหน่ายในการทำธุรกิจออนไลน์ บริษัทที่น่าทำงานด้วยต้องดูแลเรื่องนี้เป็นหลักครับ บริษัทสต็อกของให้ส่วนเราสต็อกของให้น้อยที่สุดครับ ข้อ หก นะครับ บริษัทต้องมีระบบการเรียนการสอนในการพัฒนาพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นั้น ให้พัฒนาไปสู่การเป็นนักธุรกิจออนไลน์อย่างแท้จริงครับ การลงทุนตรงนี้ครับเป็นการลงทุนระยะยาว ซึ่งบริษัทนั้นเนี่ยจะต้องลงทุนมหาศาล และใช้ระยะเวลาในการพัฒนาคนเหล่านั้นให้เป็นนักธุรกิจออนไลน์ เป็นเครื่องพิสูจน์ได้เลยว่าบริษัทนั้นมีความจริงใจในการทำธุรกิจในระยะยาวข้อ เจ็ด ครับ ปัญหาสำคัญในการค้าขายออนไลน์ นั่นก็คือการถูกตัดราคา คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับคือปัญหาสุดคลาสสิกในแวดวงการค้าขายออนไลน์ บริษัทที่เป็นมืออาชีพจะต้องมีกลไกในการดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจัง นั่นก็คือมีทีมมอนิเตอร์ทางออนไลน์ หลังจากพบแล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเข้มข้น ทั้งหมดนี้คือ เจ็ด ข้อมูลที่คุณไปเจอที่ไหนสามารถร่วมงานกับบริษัทนั้นได้เลยทันที อย่าลืมนะครับว่าธุรกิจออนไลน์ถ้าเราศึกษาข้อมูลมากพอ เราจะไม่ตกเป็นเหยื่ออีกต่อไป สวัสดีครับ
อยากทำธุรกิจออนไลน์ เริ่มต้นแบบมืออาชีพ เริ่มต้นที่ The Icon Group